สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับ การกางเต็นท์ของเรา เราอยู่กันที่ห่มดาววังน้ำเขียวนะคะ ก็เส้นทางที่มาจะเป็นทางที่มาทางเดียวกับโรงคั่วกาแฟ แล้วก็อะไรนะที่เลยไป ผาเก็บตะวันวังน้ำเขียวนะคะ ก็จะมาทางนี้เลี้ยวลงมา แล้วก็ในวันนี้ที่เรามานะ เราก็ไม่ได้จองล่วงหน้านาน เพราะว่ามันมีเหตุอุบัติเหตุคือที่ที่เราจะไปตอนแรกอ่ะเขาน่าจะ มีน้ำท่วมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มีน้ำล้นตลิ่งเราก็เลยต้องแบบเปลี่ยนมาที่นี่นะคะ ลานนี้ก็เป็นลาน โล่งๆนะ ไม่มีต้นไม้แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ จะอยู่โซนแบบวังน้ำเขียวเลยค่ะ อากาศคือแบบ เย็น แล้วก็ด้านหน้าจะติดน้ำแต่ว่าไม่มีเรือให้พายนะ <laughs> วันนี้เราก็จะแบบ อยู่กันจะแบบจะดูตาหยีๆหน่อย <laughs> เราก็จะลุ้นว่าวันนี้เราจะเจอฝนกันอีกไหมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะคะ มาค่ะทุกคนเราจะพาไปดู ลานกางเต็นท์กัน นี่ที่นี่ห่มดาวแคมป์ค่ะ อยู่วังน้ำเขียวนะคะ ก็ พื้นที่ตรงนี้เข้ามาอย่างที่ป้อมบอกก็ วันนี้ที่เรามามีพายุด้วย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เข้ามาก็จะเป็นลานจอดรถ โซนตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่นี่มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์เช่าตรงนี้ นี่ ตอนนี้เรากำลังขนของไปทางเข้ามาก็จะ อย่างที่บอกไปว่ามาตรง อะไรนะโรงคั่วกาแฟ วันที่เรามาเขาบอกว่าจะมีพายุเข้าหนึ่งลูก <laughs> ก็จะจนๆหน่อยจ้านั่นจ้า พายุมาแล้วจ้า มาเราจะมาดูบริเวณลานกันนะคะ ตรงนี้ถอยรถเข้ามาจอดเอาของลงก่อนได้นะ ก็จะมีตรงนี้เป็นลานเล็กๆ อันนี้มีเต็นท์เช่าด้วยนะ หลังเล็กลง แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มีโซนให้นั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ แล้วก็ลานจะเป็นลานติดน้ำนะคะ มุมโน้นวันนี้เรามี ตอนแรกเราคิดว่าแบบจะมีแค่เราแล้ว ตอนนี้ก็แบบ มีหลายแคมป์มา ตั้งแคมป์กับเราด้วยค่ะ เห็นพี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็น เต็นท์เช่าก็คือเต็มทุกหลังเหมือนกันนะคะ ตามที่เราบอกว่าเราไม่ได้ plan <laughs> แต่ก็แบบก็ได้ มาได้ที่ดีๆเลย เพราะว่าชวนกันออกมาแต่เช้าเลยอ่ะวันเนี้ย นี่ อันนี้กลุ่มเราเองค่ะ จะเป็นลานกางเต็นท์ที่แบบดูอบอุ่นนะ แบบไม่เยอะมาก แล้วก็ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีต้นไม้เอาไว้แบบบังบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นลานโล่งๆอาจจะเมฆฝนมาแล้วจ้า ไปเดี๋ยวป้อมไปเก็บจัดของที่แคมป์และ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศฝนโดนแน่ๆวันนี้ไม่ต้องสืบ <laughs> แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเรียงจัดของก่อน
เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันวันนี้ลุงโฟนจะไปว่ายน้ำให้ดู
<laughs> ว่ายน้ำที่ไหน
มาแล้วนี่อยู่ฝั่งนี้ ไปหาป้อม ไปช้องแล้ว
ค่ะเราอยู่กันเย็นวันนี้ ในสภาพอากาศที่ฝนปรอยๆมาตั้งแต่ช่วงแบบ4 โมงเย็นเลยอะพอเราแบบกางทุกอย่างเสร็จเราก็ ชมวิวแป๊บๆหนึ่งแล้วก็เอาแล้วฝนมาจ้า พร้อมกับข้าวเย็นของเราวันนี้เป็นหมูย่างนะคะ หมูย่างซอสแจ่ว แล้วก็ผักยูทูบเบอร์ <laughs> ผักสลัดค่ะก็ได้ทุกอย่างมาจากโคราชหมดเลยไม่ได้แวะเอ้ามีเด็กน้อยหาวเด็กทุกคน มีเด็กน้อยไม่ได้นอนกลางวันง่วงกันแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเหมือนเดิมกางเต็นท์หน้าฝนก็จะฝนจ้ะ <laughs> แต่เขาบอกว่าตอนนี้ที่เรามาเป็นตุลากลางเดือนตุลาเขาบอกเป็นฝนสุดท้ายของ ฤดูนี้แหละหลังจากนี้จะหนาวและเรารอหนาวอยู่แต่วันนี้เราเจอฝนไปก่อนนะคะ <laughs> ก็จะชุ่มฉ่ำตามเดิมแล้วก็ตอนหัวค่ำอ่ะ แบบภูเขาอะบนภูเขาคือมีหมอกดีมากเลย แล้วก็เย็นเนี้ยมีเมนูแปลกใหม่ก็คือมัสเมลโล่ย่างจ้า
หาแล้ว
พี่รออะไรอยู่คะ รอมัสเมลโล่ใช่ไหม ไม่ได้มัสเมลโล่ไม่ยอมนอนแน่เลยอินอะ ได้แล้ว ว้าวเอายื่นมาไปแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราน้ำตรงนี้
เย้
มันน่าจะลงมาข้างล่าง
ร้อนปะ ร้อนปะ
รอละ
ไม่ร้อนแหละ กินได้
ดำดำกินอยู่
กินอยู่กินอยู่กินเลยจ้ะ
ร้อนเกินร้อนเกิน
ก็ลานวันนี้นะคะที่เรามาก็สงบมากเลย <laughs> พี่มีกลุ่มมากางอยู่ 2-3 กลุ่ม
เขาตกปลาด้วย
พี่เขาตกปลาด้วย เราคิดอยู่ว่าเราจะไปขอซื้อปลาแล้วก็มาย่างกิน <laughs> ไม่ตกเองซื้อจ้ะ
ไม่ตกเองด้วยนะ
มันก็ตบด้วย
แล้วก็มีด้านบนก็เหมือนที่เนี่ยจะมีหมูกระทะไหม
หมูกระทะ
น่าจะหมูกระทะให้บริการอยู่นะ เหมือนสั่งได้อะไรเงี้ย
มีอาหารตามสั่งง่ายๆกะเพราหมูกะเพราไก่
มีอาหารตามสั่ง กะเพราหมูกะเพราไก่แล้วพรุ่งนี้เนาะไม่หรอกพรุ่งนี้มีข้าวต้มเด้อตอนเช้า มีข้าวต้มกระดูกหมู แล้วก็อยากพาไปดูห้องน้ำจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน ห้องน้ำก็แบบ มีห้องเครื่องทำน้ำอุ่นที่ป้อมไปอาบด้านบน มันจะมีเหมือนแบบห้องอาบน้ำอย่างเดียวด้านล่าง แล้วก็ด้านบนจะเป็นห้องน้ำห้องส้วมอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ ห้องน้ำข้างบนน้ำแรงอยู่แต่ข้างล่างน้ำเบาอยู่นะ แต่ก็ ข้างล่างดูแลดูจะสะดวกกว่าอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงอินบอกหน่อยรายละเอียดเป็นอย่างไร
ก็ ค่ากางเต็นท์คนละ150 บาท
อ่ะ
แล้วก็ถ้าใช้ไฟเสียเพิ่ม50 บาท ต่อกลุ่มนะ
คนละอ๋อ กลุ่มละ
ต่อกลุ่ม ไม่ใช่ต่อคนก็คือมา4 คนวันนี้150ใช่ไหมก็600ใช้ไฟ ก็เพิ่มอีก50 บาทเป็น650เด็กก็ฟรี
เด็ก เด็กฟรี
เด็กต่ำกว่า10 ขวบ
10
แล้วก็เต็นท์ เต็นท์กระโจม
ด้านหลัง ด้านหลัง เห็นไหมอ่ะ นี่หลังนี่นะ ไม่หลังนู้น
890 บาท
190 บาท
มีที่นอนมีอะไรให้หมด มี โต๊ะข้างหน้าให้นั่งด้วย
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ป้อมไปถามมีเต็นท์เป็นของเต็นท์ของสนามเดินป่า เต็นท์ของสนามเดินป่า200แล้วก็จะเป็นเต็นท์แบบเต็นท์ลายทหารนะที่เป็นแบบ
อ่า
สปริง
เป็นสปริง
เป็นเต็นท์สปริง อันนั้น 100 บาท
มันไม่ขึ้นมา
แล้วก็ไม่รวมค่าเครื่องนอนนะคะ
แล้วค่าเครื่องนอนเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ถาม <laughs> ถามมาแค่นี้
กิจกรรมก็นี่แหละ
<laughs> นั่งดูวิว
มีตกปลา
อ๋อมีตกปลา เอาตกปลาได้เหรอ
แล้วก็เขาตกอยู่นั่นนะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> มีตกปลาเด้อ
แต่ว่าเบ็ดน่าจะต้องเตรียมมาเอง
น่าจะปลาไหมไม่อยากจะปลาไหม
เอานึกว่าแบบเขาตก อ๋อเขาตกปลาได้เอา
แต่ต้องเอาเบ็ดมาเองนะ
เอาเบ็ดมาเอง
เหมือนเขาจะไม่มีให้เช่า
นี่เอานี่นี่นี่เสานี่แล้วก็เหวี่ยงเชือกลงไป
เออ
<laughs> ไม่ได้กินจ้ะ ดีอ่ะพอตอนนี้ช่วงเนี้ยวังน้ำเขียวก็จะแบบเย็นๆอยู่แล้วช่วงป้อมอะมาถึงป้อมให้ยินมากางเต็นท์ก่อนเนาะแล้วป้อมก็ตามมาถึงประมาณแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยอ่ะคือแบบตอนนั้นก็ร้อนแหละคิดแบบพอลงจากรถมาแบบร้อนอ่ะแบบร้อนเลยอ่ะแล้วคราวนี้แบบพอลมพัดมาจะเป็นลมแบบลมไอเย็นๆเหมือนฝนตกบนภูเขาอ่ะแล้วมันแบบมีลมไอเย็นๆมาคือแบบโอ้ดีจังเลย
แต่ดีตอนเย็นมาถึงไม่ร้อนไง
อ๋อ
กางเสร็จหมดแล้วแดดถึงออก
อ๋อ
มาดู
แล้วพอ สักประมาณ3-4 โมงก็เอาแล้วตั้งเขามาแต่ไกลเลยจ้ามองเห็นแบบ
ปล่อย
มองเห็นมาแต่ไกลเลยจากบนเขาก็เลยแบบเอาไงวะแบบรีบเก็บนู่นเก็บนี่ รีบเก็บนู่นเก็บนี่พอเสร็จปุ๊บเอ้าเออมันก็ตกแต่ว่ามันไม่มี
เครียดเหรอ
แบบไม่มีลมอ่ะเออมันไม่มีลมมันมีแค่ฝน
แม่ดู
ปล่อยๆ <laughs> มันมีแค่ฝนปล่อยๆมาแบบ
กินเนี่ยลูกกิน
แล้วมันปล่อยมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เอาเข้าปากดิ
เอออะ
เอาเลยเข้าปาก เอาเข้าปากเอาเข้าปากเอาเข้าปาก
ไม่ได้พูดแล้วเอ้ยเย็นฉันออก
อะไรลูกอะไร
อยู่แล้ว
เอาใหม่ลูกค่ะ
เอาอีกไหม
นะให้ลุงพลย่างให้อีก
ลุงพลก็ยังเป็นมือย่าง
ลูกหนึ่งขอบคุณครับ
เอาเถอะ
ใช่ วันนี้มือย่างกลับมาแล้วจ้ะ
เห็นลุงพลตัดผมมานี่คือเพิ่งบวชมา
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ เอา อ่ะงั้นแค่นี้กันก่อนเดี๋ยวไปคุมเด็กน้อยก่อนโอ้เด็กน้อยได้อาบน้ำใหม่แท้
พาเด็กน้อยไปนอนก่อน
ๆเออเดี๋ยวพาเด็กเคลียร์เด็กน้อยก่อนพาเด็กน้อยไปนอนก่อนค่อยมาบรรยากาศกลางดึกอีกทีหรือไม่ก็เจอกันเช้านะจ๊ะพรุ่งนี้กินข้าวโจ๊กกันกินข้าวต้มกันจ้ะ
เอาไหม
เพื่อห้า
บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เอาราตรีสวัสดิ์ทุกคน ราตรีสวัสดิ์ มา ตื่นกันแต่เช้าค่ะทุกคนหน้าตาจะประมาณนี้ทุลักทุเลซะหน่อย
เฮ้ยแดดมาลูกแดดไหม
เมื่อคืน เมื่อคืนฝนตก ฝนตกลมพัดแรงมากแล้วแบบเอ้ยแต่ฝนแรงไหมยินไม่รู้อะไม่ได้ตื่นมาดู
แดดมาแต่ฝนยังไม่หยุด แรงเมื่อคืนก็แรง
ฝนก็แรงลมก็แรง หนาวแล้วตอนนี้ก็ยังแบบเป็นฝนแบบเขาเรียกแบบมันจะเป็นไอไออ่ะเป็นแบบ เป็นขุยขุยมาอยู่ตอนนี้ก็คือแบบนี่เปียกกันหมดเลยจ้ะสภาพ ตอนเช้าแล้ววันที่เนี่ยเขามูฟกันเร็วมากทุกคน <laughs> เขาอ่อนไปจะหมดแล้วเหลือแต่เต็นท์เรา <laughs> มีเต็นท์เราก็เต็นท์ที่ หลังใหญ่ๆอีกเต็นท์หนึ่งคือแบบทุกคนมูฟเร็วมากอะไรวะตื่นมาเอาหายจ้ะ ก็เช้านี้เดี๋ยวป้อมจะต้มข้าวต้มนะคะ แล้วก็วันนี้เราเจอหมอกกันด้วยแหละทุกคนจะเห็นวิวข้างหลังแล้วนะว่าตรงภูเขาอ่ะดีมาก ก็ตอนนี้ก็เก็บของอย่างทุลักทุเล คาดว่าจะต้องเอาเต็นท์กลับไปตากที่บ้านแน่ๆ เพราะว่า
เปียกมาก
เปียกเปียกแบบ <laughs> เปียกแบบเปียก <laughs> ไม่รู้จะพูดคำว่าเปียกยังไง มันเปียกจริงๆ ก็เดี๋ยวเต็นท์ก็คงเอาไปตากที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้รอพระอาทิตย์ขึ้นสักหน่อยอยู่แต่มีแสงแดดอยู่นะ แต่ว่าน่าจะไม่มาก่อนนี้แล้วแหละ เพราะว่าดูจากแบบปริมาณเมฆอะน่าจะตกอีกอะ <sighs> จะง่วงอยู่แม่ง่วงอยู่
ทั้งคืนโดนฝนทั้งคืน
เมื่อกี้เราเจอกบอยู่ในเต็นท์ด้วย <laughs> โอ้ไม่รู้เข้าไปยังไง เป็นกบแบบลูกกบตัวน้อยๆอะ <laughs> เออสนุกดีสนุกดี ก็ รอบนี้ก็ ดีเลยค่ะ กับบรรยากาศ
นอนได้
ได้ครับ
ลมแรงมาก
<laughs> ลมแรงมากเลยค่ะเมื่อคืน <laughs> ไป
ตื่นมาก็มีนอนไม่หลับเหมือนกันนะ
แบบตกใจลมตกใจฝน
เดินรอบเต็นท์
ก็เช็คแต่ผมก็ดูว่ามันอยู่หมดนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันทุกคน
นี่มีสมาชิกหนึ่งคนที่ ยังนอนอยู่
มันได้ยินเราแหละ แต่ว่ามันไม่ลุก
เอาเหรอ
อากาศดีแค่ไหนเปิดแล้ว
สุดยอดเลยนะ
<laughs> อีปอบอกคือในเต็นท์ยังร้อนนี่เหรอ
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
ไม่หรอก ขออนุญาตเดี๋ยวจะวันนี้จะต้มข้าวต้ม ข้าวต้มหรือโจ๊กดอกเว้ยอุ้ยเราผ้าเปียกแบบเปียกแบบ
แบบน้ำบ้าน
<laughs> เออน่าจะไปอาบน้ำบ้าน
นี่เราเห็นแสงสว่างแล้ว
แสงระหว่างที่ไปอุโมงค์ไหม มีไข่
ไปเรียกใครเขา ต่างคนต่างร้อน
ปอก็ร้อยมันไม่มาสักทีปะ
วันนี้ มีเมนูอะไรตอนเช้าครับ
อ๋อ พูดไปแล้วในแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว
อ่า
จับไม่ได้ร้อนมาถ่ายจ้ะ ข้าวต้มกระดูกหมู
มีแต่กระดูกเลย
และ ใช่ ไข่ดาวเบรคฟาสต์ ค่ะเราถึงตอนจะกลับกันอีกแล้วทุกคนจ้ะไม่เราก็ไม่มีเสียงป้อมพูดดังหน่อยนะ <laughs> ก็วันนี้ที่เรามานะคะ เป็นช่วงที่มีพายุอย่างที่บอกก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากชุ่มฉ่ำแต่ร้านที่เนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่อบอุ่นมาก แล้วก็จะมีเต็นท์กระโจมให้เช่า แล้วก็มีเต็นท์เล็กนะให้เช่าเหมือนเมื่อวานน่าจะเอาขึ้นไปแล้วเอาขึ้นไปแล้ว แล้วก็เช้านี้ก็เจอหมอกแบบหนาๆเลยทุกคนตั้งแต่เช้าที่ตื่นมา
พูดไปแล้ว
แล้วก็ฝนก็ตกตลอดคืนเมื่อคืนลมแรงมากแล้วช่วงที่ป้อมกับจะเก็บเต็นท์อ่ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้คือแบบเต็นท์มันกระพือขึ้นแล้วแบบว่าเหมือนที่แบบดูในคลิปเพื่อนๆที่แบบไปเจอลมแรงๆเนี่ยแทบกรี๊ดเลยอ่ะ <laughs> แล้ว ค่ะวันนี้กิจกรรมที่เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากตอนแรกป้อมมีแผนไปขับ ATV ด้วยนะที่ข้างนอกแต่ก็แบบไม่ได้ไปแล้วจ้ะ <laughs> ลมมาฝนมาแล้วจ้ะเก็บของกลับบ้าน ก็จะกลับกันแบบเปียกๆนะคะทุกคนวันนี้ <laughs> ฝนหนาๆแน่นๆกันเลยจ้า แล้วก็พอกินข้าวก็ฝนมันตกตลอดวันนะมันก็แบบแค่ปล่อยๆอย่างว่าแหละเรามาหน้าฝนเนาะแล้วก็พายุด้วยแหละช่วงนี้แต่ก็เป็นพายุลูกสุดท้ายแล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็คงไม่มีแล้วก็คงจะรอดูคลิปหนาวๆของเรานะคะแล้วไม่รู้ว่าเราจะไปหนาวกันที่ไหนเหมือนกัน มีทั้งแบบ มีแผนเยอะมากมีแผนเชียงใหม่มีแผน ไหนอีกนะเมืองคานเหรอเชียงคานมีแผนระยองโอ้ยแผนเราเยอะมากเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อๆไปอีกนะคะเดี๋ยววันนี้เรา จบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ฝากไปกับอากาศหมอกฟุ้งๆข้างหลังอยู่ไกลๆตรงเขาโน่น ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปก่อนแล้วไปดูหมอกกัน